วันนี้มีนัดสืบพยานโจทก์ นัดแรก คดี 19-20 ที่สนามหลวงกันยาปีที่แล้ว ที่มีจำเลยทั้งหมด 22 คน ก็เท่าที่เห็นโจทก์เขาก็เตรียมพยานมา2ปากนะ มันจะมีสืบพยานโจทก์วันนี้กับพรุ่งนี้แล้วก็ วันที่ 14 เฉพาะเดือนนี้นะครับ
ครับ เท่าที่ตรวจดูบัญชีพยานเป็นใครหนักใจไหมครับ
เท่าที่ดูเรื่องแรกก็คงเป็นผู้กล่าวหาตำรวจนะครับ
แล้วเราจะ
ก็ ยังไม่รู้ว่าเขาจะสืบพยานยังไง ครับเพราะว่าเราเห็นแต่ชื่อพยานยังไม่เห็นรายละเอียดว่าจะเบิกความว่า ถามว่าหนักใจไหมก็คงหนักใจอยู่เพราะว่า
มีจำเลยที่ยังไม่ปล่อย
จำเลยที่ไม่ได้ประกันตัวโอกาสที่จะปรึกษาคดีกันลำบาก
ครับ มีใครบ้างครับผม
ตอนนี้ในคดีนี้ที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวเมื่อวานลุงได้รับไปแล้วก็เหลือ อานนท์เพนกวิน ไม้ แล้วก็ไผ่พุทธพัฒน์
เขาอยู่ข้างในเขามีปัญหาอะไรกับการสู้คดีไหมครับ
ปัญหาเยอะเพราะว่าโอกาสที่จะปรึกษาคดีกันก็ไม่ค่อยมีครับ การส่งเอกสารไปให้ตรวจหรือ การที่จะคุยกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย วันก่อนผมก็เรียนศาลอาญากรุงเทพใต้ไปแล้วว่า จริงๆแล้ว ในการคุ้มครองสิทธิ์ของจำเลยหรือผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ย สิทธิประการแรกก็คือการได้รับการปรึกษาหารือกับ ผู้ไว้วางใจหรือทนายความ เป็นการส่วนตัวโดยเฉพาะกฎหมายเขียนอย่างนั้นนะ อันนี้ในการไปเยี่ยมเนี่ยนอกจากมีการ ไม่สะดวกสบายคือไม่สามารถคุยกันเป็นการส่วนตัวได้แล้วเนี่ย บางครั้งก็ยังมีเวลาจำกัด โดยอ้างสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้น พยานหลักฐานโจทก์จำนวน มากเป็นร้อยอันดับ จำเลยก็ไม่ได้ดูหรอกจริงๆอันนี้ทนายอาจจะตรวจดูได้เพราะทนายไม่ได้ติดคุกไปด้วยแต่ว่า โอกาสที่จะปรึกษาเรื่องรูปคดีคงลำบาก
ถอยหลังไปอยู่ในสมัยสุโขทัยอยุธยาหรือเปล่านะครับ หรือจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้รับความยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนที่ยัง ไม่ได้รับการประกันตัว ตอนนี้ก็ มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับที่ศาลเริ่มให้การประกันตัวโดยคำนึงถึง ความเสียหายจากการคุมขัง วันนี้ก็จะเกิดความเสียหายขึ้นก็คือว่า พวกผมถูกกล่าวหาใช่ไหมครับว่าได้ร่วมกัน นะครับได้ร่วมกันจัดงานชุมนุมที่ท้องสนามหลวงหรือว่าปักหมุดคณะราษฎรเนี่ยนะครับ แต่ว่าพวกผมไม่มีโอกาสประชุมปรึกษาหารือกันเลยที่จะต่อสู้คดีนี้เพราะว่า คุณอานนท์นำพาไม้จานุพงษ์จาดนอก จตุพัฒน์บุญพัฒลักษณ์รักษาเนี่ย ยังอยู่ในคุกนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราก็ถือว่าเสียเปรียบในการที่จะต่อสู้คดีแล้วการกล่าวหาเนี่ย กับข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ปรารถนาว่า วันนี้ เราจะได้พูดความจริง ในสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็มี พยานหลักฐานต่างๆที่ศาลยังไม่ส่งให้เรานะครับ วันนี้ก็จะ ตรวจสอบดูว่ามีความพร้อมในบัญชีหลักฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็ คือนอกจากที่เราจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการ ที่จะได้ประกันตัวเพื่อนออกมาเพื่อปรึกษาหารือกันในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงในตอนนี้ก็คือว่า พยานหลักฐานที่เราได้ขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานหลักฐานว่าจะเป็นเอกสารต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากศาลที่จะออกหมายเรียกเอกสารเหล่านั้นให้กับเรานะครับอันนี้ก็จะต้องแถลงต่อศาลและแสดงเจตจำนงต่อศาลอีกครั้งเพื่อให้ออกหมายเรียกพยานหลักฐานเหล่านั้นที่เราได้ยื่นขอต่อศาลไปนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีจำเลยอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้ มาในวันนี้เนื่องจาก ถูกประทุษร้ายร่างกายนะฮะอาจจะเป็นบุคคลวิกลจริตนะครับที่ฟันก็คือ คุณอดิศักดิ์สมบัติคำนะครับที่ถูกฟันที่บริเวณคอนะครับอาจจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม